สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการเลี้ยงแหนแดงให้สวยและเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะคะ คลิปนี้บอกหมดเลยว่าทำอย่างไร เล็กเรียนรู้วิธีการนี้นะคะ มาจากสวนที่เขาเลี้ยงแหนแดงนะคะ เป็นไร่เลยนะคะท่านผู้ชมคือทำแบบนี้เห็นผลแน่นอน แล้วก็จะมาบอกวิธีกำจัดนะคะ ไล่ศัตรูพืชด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ ดีมากๆเลยทำอย่างไรนั้นดูคลิปนี้จบ ตัดสินใจเลี้ยงได้เลยค่ะ ดีมากๆแหนแดงมีประโยชน์เยอะมากนะคะ เอาไว้เลี้ยงกุ้ง หอย ปู ปลานะคะ แล้วก็พวกหอยโข่งหอยขม หอยเชอรี่นะคะ ที่แน่ๆเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดค่ะ เพราะว่าไก่กินเยอะมากนะคะ กินแทบจะตลอดวันไก่ไข่ค่ะ สามารถเลี้ยงแหนแดงนะคะ สามารถเลี้ยงแหนแดงเอาไปเป็นอาหารให้ไก่นะคะ ไก่จะแข็งแรงให้ไข่แล้วก็ฟองโตดีด้วยนะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้ใส่ต้นไม้ใส่อะไรก็งามค่ะแหนแดงนะคะ มีโปรตีนสูง มีไนโตรเจนสูงใส่ข้าว ข้าวงามมากนะคะ ข้าวกอใหญ่มากนะคะ เล็กไปพิสูจน์และเห็นมาแล้วนะคะแหนแดงดีจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนเลี้ยงค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าเลี้ยงอย่างไรไปดูกันเลยจ้า การเลี้ยงแหนแดงแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วเห็นผลไวขยายไวมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้เรียบร้อยแล้วรับรองว่าทำเป็นแน่นอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกคือเลี้ยงในกระมังสำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็กระมังเนี่ยราคา 20 บาท ใส่ขี้ไก่ค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องใส่ดิน สูตรนี้ง่ายที่สุดนะคะ ขยายไวด้วย ไม่ต้องใส่ดินนะคะนี่ เอาขี้ไก่ลงไป1ถ้วยเล็กๆประมาณนี้นะคะ ต่อ1กะละมัง 20 บาทนะคะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมดูด้วยสายตานะคะ เล็กไม่ได้วัดความกว้างให้เห็น หลังจากนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องเจาะรูกะละมังนะคะ ไม่ต้องเจาะรู เราจะเติมน้ำขึ้นมาประมาณ 5-6 นิ้วนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเจาะรู ง่ายมากเลยกะละมังเราจะได้ไม่ต้องเสียด้วยนะคะ ใส่น้ำให้ครบทุกกะละมังนะคะ สูตรนี้เล็กได้จากคนที่เลี้ยงแหนแดงจริงนะคะ เลี้ยงสำหรับการเลี้ยงปลา กุ้งหอยนะคะ ปูนาได้หมดเลยแล้วที่แน่ๆนะคะ ใช้สำหรับเลี้ยงไก่คือไก่เนี่ยมันจะกินตลอดเวลาแทบจะตลอดเวลานะคะ ไก่ไข่ คือใช้เป็นอาหารได้ อาหารไก่อะค่ะ แล้วก็คือเลี้ยงแบบอินทรีย์เลยนะคะ ดีมากๆเลย ลดต้นทุนค่าอาหารนะคะ ได้เยอะมาก ไก่กินดีมากค่ะ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ไข่ ไก่บ้านนะคะ ไก่พื้นเมืองได้เลย นี่ เราเติมน้ำลงไปนะคะ กะประมาณ 5-6 นิ้วนะคะ ไม่ต้องเต็มกระมัง คือมันจะขยายไวมาก แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปประมาณ 1 ถ้วยที่เล็กให้ดูนะคะท่านผู้ชมโอเค เท่านี้พอแล้วนะคะ พอแล้ว แล้วก็แหนแดงจะอยู่ที่แดดรำไรนะคะ ให้อยู่ที่แดดรำไรจะขยายไวมากค่ะ 7-14 วันนะคะนำไปใช้ได้เลย แต่ถ้าจะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ให้ใช้ 1 เดือนขึ้นไปนะคะ เป็นแม่พันธุ์ได้ เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูแหนแดงที่เล็กเลี้ยงไว้ในกระมังนะคะ เดี๋ยวจะเอามาปล่อยให้ดู โอเค เดี๋ยวขอเปิดน้ำให้เต็มทุกกระมังก่อนนะคะ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปจ้า ค่ะ ในขณะที่รอนะคะ ระหว่างที่เราเปิดน้ำใส่แล้วก็ใส่มูลไก่ลงไป1ถ้วยเล็กนะคะ รอให้น้ำกับมูลไก่เข้ากันนะคะท่านผู้ชม ประมาณ 30 นาทีเราถึงจะนำแหนแดงไปปล่อยลงนะคะ ก็คือเราไม่ต้องทำ bedding ไม่ต้องแบบว่าเอาปุ๋ยมูลไก่ไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเล็กทำแล้วเอามือจุ่มลงนะคะ ก็คือเย็นเนาะไม่ร้อน และทีนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการดูแลนะคะแหนแดงก็มีศัตรูพืชเหมือนกัน นอกเหนือจากพวกกบเขียดคางคกนะคะ แล้วก็มีหอยทรายมากวนเนาะ ก็จะมีหนอนนะคะท่านผู้ชม หนอนตัวเล็กๆเล็กเคยเลี้ยงไว้ใต้ต้นขนุนนะคะ มันเป็นบ่อปลาหางนกยูงนะคะ คือเลี้ยงไว้เต็มบ่อเลย แล้วคราวนี้หนอนของต้นไม้นะคะ มันร่วงลงมากินหมดเกลี้ยงทั้งบ่อเลยค่ะ วิธีการที่เราจะไล่หนอนนะคะ มีดังต่อไปนี้ โอเค เล็กใช้น้ำส้มควันไม้ 100% นะคะท่านผู้ชมเล็กจะใช้ตัว 100% ไม่ผสมไม่ไปสกัดนะคะ ใช้ตัวนี้เลยน้ำส้มควันไม้ 100% ตัวคุณสมบัติไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วย แล้วก็ช่วยบำรุงแหนแดงให้สวยด้วยนะคะนี่จะเปิดขวดใหม่เลย ใครอยากได้นะคะ พิมพ์เข้าไป3ขอการเกษตรเล็กไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยนะคะ พอดีว่าได้ใช้แล้วทีนี้มันดีจริงๆนะคะ คือเป็นน้ำส้มควันไม้ 100% ประโยชน์เยอะมากค่ะ บางคนนำไปกินได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่เบอร์ที่จะติดต่อพี่เขาได้นะคะ คุณพิสิทธิ์นะคะ 0629465149 0629465149 นะคะ ติดต่อไปได้เลยไม่แพงด้วยราคากันเองนะคะ ตั้งอันนี้คือขวด1ลิตรนะคะท่านผู้ชมทีนี้เล็กจะเปิดใหม่เลยนะวันนี้เล็กจะใช้ฟอกกี้เล็กๆนี้นะคะใส่ขวดน้ำ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะเวลาซื้อฟอกกี้แนะนำว่าให้มีแบบว่าตัวกรองนะคะบางทีฝุ่นอะไรมันเข้าไปอุดตันมันก็จะใช้ได้ไม่นานนะ เล็กจะเทลงไป นิดนึงนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเยอะประหยัดมากก็คือให้มีกลิ่นนะคะกลิ่นของน้ำส้มควันไม้เนี่ยเหมือนกลิ่นควันไฟเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ โอเค มันประหยัดมากค่ะท่านผู้ชมนี่ ได้กลิ่นเลยแล้วเราก็เขย่านะคะ เขย่าให้น้ำกับน้ำส้มควันไม้เข้ากันแล้วเราก็ใช้ฉีดเลยค่ะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะเล็กเคยใส่เยอะเกินไปมะเขือฉีดมะเขือ เช้าภายใน5นาทีเลย นะคะ ใช้เยอะเกินไปก็ไม่ได้ให้ดูอัตราที่เหมาะสมนะคะ อันนั้นเลี้ยงในกล่องโฟมค่ะ บ่อดินก็มีนะคะอยู่ที่นาอันนี้เล็กเลี้ยงใส่กระมังไว้ที่บ้านเพราะว่าเราเอาไว้ใช้ บำรุงกุหลาบแล้วก็พวกพริกมะเขือนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่พริกให้ดูพริกกำลังจะออกดอกนะคะใส่ได้เลยไนโตรเจนสูงแล้วก็มีโปรตีนสูงด้วยเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไก่ไข่นะคะ ไข่ฟองโต ไก่แข็งแรงนะคะไร้โรคภัยดีมากๆเลยเล็กจะเอาที่กระมังนี้นะคะนี่นะท่านผู้ชม นี่ กระมังละประมาณ1กำมือก็พอนะคะเดี๋ยวเล็กจะเอา กระชอน เก็บไป นะคะได้แล้วเราไปขยายได้เลยจ้า โอเคค่ะนี่ขยายไปแล้วเดี๋ยวมาขยายตรงนี้ให้ดูนะคะง่ายๆเลย เราซื้อแหนแดงไป1กิโลนะคะสามารถขยายได้เยอะมากประมาณ 20-30 กระมังเลยนะคะไม่ต้องใส่เยอะ เราก็เมื่อกี้เราแช่น้ำลงไปในมูลไก่แล้วนะคะแล้วก็เอามือจุ่มลงไปดูไม่ร้อนนะคะคือใช้ได้เลยเนาะแล้วก็ใส่แหนแดงลงไป2หยุบมือหรือ1หยุบมือเดียวค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะเล็กใส่อีกนิดนึง แล้วก็เน้นย้ำนะคะไม่ต้องใส่น้ำเยอะ คือให้แหนแดงได้รับปุ๋ยนะคะ นี่2หยุบมือค่ะได้แล้ว ขยายไวมากค่ะ 7-14 วันเนี่ย ลดต้นทุนในเรื่องของอาหารไก่นะคะเพราะว่าไก่กินเยอะมากนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย อีกไม่นานนะคะแหนแดงก็จะกระจายนะคะ เต็มกะละมังแล้วก็ จะเป็นชั้นขึ้นมานี่เป็นพันธุ์อะซอลล่าไมโครฟิล่านะคะแหนแดงอะซอลล่าไมโครฟิล่าเป็นพันธุ์ของเกษตรนะคะแรกๆเลยเล็กได้มาที่เล็กไปอบรมเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะพอดีว่ามีวิสาหกิจชุมชนนะคะที่เขาเลี้ยงแล้วเขาเอามาขายเล็กก็เลยซื้อมา1 กิโลกรัมค่ะตอนแรกเอามาเลี้ยงใส่บ่อปลานะคะ ปลาแข็งแรงมากแล้วก็บัวออกดอกตลอดเลยค่ะโดยที่ว่าเล็กไม่ได้ใส่ปุ๋ยบัวนะคะดีมากๆเลยเล็กก็เลยเริ่มที่จะเอามาขยายใส่ต้นไม้นะคะท่านผู้ชมทีนี้เดี๋ยวเล็กพาไปใส่ต้นพริกดีกว่าเนาะพริกต้นเล็กๆค่ะ ว่าใส่อย่างไรนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่พริกกำลังงามในกระถางนะคะเพาะเมล็ดประมาณ 3-4 ต้นนะอันนี้ไม่เด็ดยอด ให้เกิดแบบธรรมชาติเลยนะคะ ให้เกิดแบบธรรมชาติเลยเราจะใส่แหนแดงนะคะ นี่เพิ่มโปรตีน แล้วก็ไนโตรเจนนะคะ ให้แล้วหลังจากนี้ก็ พอแหนแดงเริ่มเน่าเป็นปุ๋ยนะคะเราก็มาใส่ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะ เพิ่มเร่งดอก เร่งดอกเร่งเม็ดได้เลยนะคะนี่ พริกไทยมะนาวนะคะเขียวสวยไปหมดเลย นี่ค่ะเล็กเลี้ยงไว้นะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูหลังจากนี้นะคะว่าพริกจะออกมาเป็นพันธุ์ไหนสีอะไรนะคะ นี่ง่ายๆเลยใส่เต็มแบบนี้เลยค่ะ ใส่เต็มแบบนี้เลยนะคะสำหรับแหนแดง นี่ใส่เยอะๆเลยนะคะมีแต่ผลดีกับพืชแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงแหนแดงนะคะมือใหม่รับรองว่าเห็นผลแล้วก็ง่ายมากๆเลยไม่ต้องขุดดินมาทำอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ได้ผลเป็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการแหนแดงโทรมาเบอร์นี้เลยนะคะ มีส่งให้แน่นอนจ้าขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ